สวัสดีครับ จะพูดถึงวิธีการเปลี่ยนสวิตช์ไฟถอยของเชฟโรเล็กซ์ อาวีโอ นะครับ ก็ตัวสวิตช์นะครับ จะเป็นอย่างนี้นะ ลักษณะอาการคือ เข้าเกียร์ถอยแล้วไฟถอยไม่ออกนะครับ เข้าเกียร์ถอยแล้วไฟถอยไม่ออก นะ อันนี้คือเจ้า ตัวปัญหานะครับ อันนี้คือตัวที่ถอดออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้คือตัวที่ถอดออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้ นะจะมี2ขา จะเป็นสวิตช์ผ่านนะครับ เพื่อให้ไฟถอยออกเวลาเราเข้าเกียร์ถอย อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะฮะ ตำแหน่งนะครับตำแหน่งที่สวิตช์อยู่จะอยู่ข้างแบตเตอรี่นะฮะ แบตเตอรี่ลูกนี้นะ มองลงไปข้างล่างนะครับ จะเจอตำแหน่งของสวิตช์นะครับ ตรงนั้นนะฮะ นี่ตรงนี้เลยนะครับ ตำแหน่งของสวิตช์นะฮะ จะเป็นตัวนี้กลางคืนนะครับ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นะผมได้ทำการหมุนออกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเข้าไป เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ลองไปเข้าเกียร์ถอยดูไฟถอยก็ออกปกตินะครับ อันนี้เป็นตำแหน่งนะครับตำแหน่งที่ต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนสวิตช์ไฟถอยของเชฟโรเลต อาวีโอ นะครับ ตำแหน่งนี้นะฮะตำแหน่งเปลี่ยนนะครับ หลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะฮะ โอเคเลยนะครับ